ถ่ายรูปอะไรอ่ะให้เรียนดูบ้างสิให้เรียนดูบ้าง
จ้าเอ๋ อ๋อสงสัยกล้องไง อยากจับ
เออ ว้าย
เฮ้ยส่วนอะไรวะเนี่ย
มือไม่สัมพันธ์กัน
พี่ใครเล่นก็เพราะ ใครรูดก็เพราะ แค่นี้ก็หรู
เก่งไหม
อ่ะแม่เปิ้ลตบมือค่ะตบมือ
ตบมือ
หน่อยสิลูก
โอ้โห
เอายืนยืน
อ่ะ
เต้นสิลูก
โอ้พี่บุเรียเปิดกังน้ำนี่
ไม่ได้ดูกำลังกำลังทออ่านเจอรี่ไม่มีนะ
กำนัง โอ้ไม่ยอมเปิดแล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 
ด้วย
ทีวีเปิด
อ่ะ ร้องด้วยลูกร้องด้วยร้องด้วย
เฮ้
ให้อันหนึ่งนะให้อันหนึ่งลูก
โอ้ไม่ยอมไม่ยอม
ได้แบบจัดเต็มไม่เขาได้ออกไปใบ้คำเก่งไม่ยอมบอกเบลกลับบ้านก่อนไหมบอกไม่ยอมจะยอมเบล ฟ้าได้รางวัลอะไรบ้าง
พี่ฟ้านี่ชิดซ้ายไปเลยใช่ไหม
ทำไมรู้ป่ะเขาให้ดูอ่ะเขาตำแหน่งอะไรราชการฟ้ามันมีรูป ของขวัญของน้องเบล
เจ็บจุงเบยอ่ะรู้จักป่ะ
เพราะน้องเบลเก่งจังเลยเนี่ยดูสิโห ธนาคารเลยธนาคาร
โอ้ย
พ่อแม่หนูไม่อยู่เลย
ทั่วหมดเลยอะค่ะ
เอ๊ะ
เป็นไร
ไม่ถูกใจหนูสักอย่างใช่ไหม
เชิญพบกับน้องฟ้าได้เลย
ไม่ได้ยินเราดังกว่านี้
เอาเลย
แต่ที่ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา
ฟ้าร้องดังๆอีก
พูดจาทำหน้า วิ่งเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยใจวินมอไซค์
ร้องดังๆ
เธอมา กันไป ต้องผิดหวังอีกแล้วเรา เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแต่รักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บ อันนี้หนูดูด้วยไง ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทางทางที่เจ็บจุงเบย
เอา
มันเจ็บจุงเบย
เต้นมันๆเลย
ยังลืมชื่อไม่ได้เลย ขนาดหนูมันทำตั้งนานหนูยังจำชื่อได้อยู่เลย เก่งไหม เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้อง ไม่กี่หลังได้ไหม ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทางทางที่เจ็บเลย
อ้าว อ้าวร้องไม่จบอดได้แล้วครับ
อ้าว
อ้าวโมคะถือว่าโมคะ
อาตอยออกมาเลย
ได้แค่ยี่สิบบาท ก็ได้แค่ครึ่งเพลง
อาตอย
ได้แค่ยี่สิบบาทเอาไปเอาใบไหนอ่ะ ก็มันไม่จบอ่ะ โอเค